อ่ะเป็นไงบ้างคะละครใกล้แล้วค่ะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับ คือแบบหลายความรู้สึกมากนะแบบ คืองานเราก็ยังทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยเครียดด้วยอะไรด้วยอะไรด้วยแต่ว่าพอมาถึงเพิ่งเมื่อวานนี่เองอะอยู่ก็ยังบอกหน่อยว่าเออ
เอออยู่ ๆ เขาก็แบบ เออเขาว่าเขาหายเครียดแล้ว
รู้สึกแบบ รู้สึกโล่งๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบเออรู้สึกดีรู้สึกอะไรเงี้ยว่าแบบเอออาทิตย์หน้างานมันจะออกแล้วแบบว่าคนจะได้ดูแบบผลงานของเราแล้วสิ่งที่เราตั้งใจทำอยากจะให้คนดูดูแล้วก็อยากให้คนดูแบบสนุกแล้วก็มีความสุขไปกับมันอะไรเงี้ยครับก็
ความตื่นเต้นกับความกดดันอันไหนมีมากกว่ากันคะพี่เคน <chuckles>
อะไรนะ
ความตื่น
คือ
ให้เรียกว่ากดดันกับตื่นเต้น
เต้นกับความกดดัน <chuckles>
<laughs>
มันทั้ง 2 อย่างอะเนาะ
ทั้งสองอย่างทั้งสองอย่างทั้งสองอย่างแต่ก็เหมือนอย่างที่บอกมันก็เหมือนกับพอยิ่งใกล้ๆอะเราก็เหมือนกับไม่รู้อะไรบางอย่างรู้สึกว่าเหมือนกดดันน้อยลงเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าผมก็ทำเต็มที่เราก็ทำทุกอย่างอะไรเงี้ยแบบ จะไปไหนต้องโปรโมทอะไรอะไรแล้วผมก็ไปทำเต็มที่
เออ นางทำทุกอย่างนะ นางไปออนลงออนไลน์ นางแบบไม่เคยทำ นางก็ทำ
เออ
ไปกับแบบ รุ่นเด็ก ๆ อะไรอย่างเงี้
ทำ
อ่า
ยเออ
หมดเออ
ทำหมดก็คือทำดีที่สุดแล้ว
พี่เคนค่อนข้างแบบคาดหวังมากๆเลยใช่ไหมฮะ
ก็เรื่องแรกของเขาอะ
คือไม่หรอกคือเรามันคือจริงๆที่ไปรายการทุกๆอันอะไรเงี้ยคือไม่ คือเขาเรียกว่าอะไรอยากให้เกิดการรับรู้มากกว่าให้คนอย่างน้อยได้รู้ว่าเออมันมีละครเรื่องนี้นะกำลังจะฉายอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้โอเคเราก็ต้องยอมรับว่าคน
เด็ก ๆน้อง
คน
ๆ
คนรุ่นใหม่ๆเขาอาจจะไม่ได้ดูทีวีแล้วเขาต้องไปเสพสื่ออีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็อยากที่จะแบบเข้าถึงพวกเขาด้วยอะไรเงี้ยครับ
ในฐานะผู้จัดรุ่นพี่เป็นยังไงคะฝีมือของรุ่นน้อง
ก็ต้องบอกเขาว่า เออ ถ้าแบบคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้ว เราเต็มที่แล้ว ผลมันจะออกเป็นยังไงเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มันเหนือ
มันเกินการควบคุม
การ ควบคุมของเราแล้ว คือตอนเนี้ยถาม ถ้าให้เขาถามตัวเองว่ารู้สึกแบบ happy หรือยัง ถ้า happy แล้วก็คือ นั่นแหละคือความฟินของเราแล้ว
จบ
โดยเมื่อวานนี้ชมพู่โพสต์อันนั้นน่ะ
เป็นไวรัลเลยค่ะมิติใหม่ในการโปรโมท
ชมพู่โพสต์นะ เขาแบบเขารู้สึกเขาปริ่มมากอะ เราก็เห็นหน้าเขาแล้วก็บอกว่า
<laughs>
นี่เธอปริ่ม เธอยิ้มทั้งวันเลย
เออ
บอก เออ รู้สึกดูแล้วก็เอ็นดูน้องที่น้องทำให้แล้วคือ
คือน้องคือพี่ชม create เอง
create เอง ลงทุนเองทุกอย่าง
<chuckles>
ได้ข่าวว่านางต้องแบบไปใส่
ใส่วิก
วิกถึงอีกกองนึง
เออ
แล้วก็มาแต่งตัว แล้วก็มาตั้งกับกรีนเองทำเองหมดทุกอย่าง
เออเออ กิน เออ
แล้วบอก โอ้โห ยอมใจนางจริงๆ อันนี้นางก็ปริ่ม
มีคนพูด ภาษาใบ้ด้วย
เอ
มีภาษาใบ้
เออมีภาษา
อ
ด้วย
ใบ้ให้อีก
อ่ะเป็นยังไงบ้างเห็นคลิปเป็นยังไง
เออ
ก็
บ้าง
อย่างที่บอกคือมันเหมือนกับว่าคือจริงๆพอเหมือนกับว่าเราตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างจริงๆอ่ะมันเหมือนกับทำมันทำให้ผมรู้เลยว่าแบบเออไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วแบบมีคนพร้อมที่จะแบบ support เราแล้วก็แบบ รักเราแล้วก็แบบช่วยเหลือเราแบบเยอะมากจริงๆอะไรเงี้ยคือแบบเยอะอย่างที่ตัวเราเองเราก็ไม่คาดว่าแบบเราเดินไปหาใครแบบน้องๆทุกๆคนพี่ๆน้องในวงการก็แบบเอาสิเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวรับเชิญให้เดี๋ยวมาเล่นให้คือแบบว่าโอ้โห
อืม มารับเชิญ
เหมือนทุกคนพร้อมใจ
เราก็แบบใช่แบบเซอร์ไพรส์มากว่าแบบโอ้โหแบบบางคนเราอาจจะไม่ได้สนิทมากด้วยซ้ำเขาก็ยังแบบมาให้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เขาก็ยังบอกว่า ทำไมไม่บอกเขาอยากเล่นเขาเล่นเป็นคนขับรถก็ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้
ใช่หลังๆก็เริ่มใช่เริ่มเป็นเทรนด์ว่าแบบว่าแบบพี่ๆน้องๆก็แบบอ้าวทำไมพี่ไม่ได้เล่นน่ะพี่มาเล่นเป็นใครก็ได้นะซุปตาร์พี่อยากมีสักซีนอะไรกลายเป็นว่าแบบทุกคนอยากเป็นส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้นิดหน่อยก็ยังดีอะไรเงี้ยแล้วพอ
เออ เออเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ แค่นี้เราก็รู้สึกดีใจแล้ว
ใช่แล้วพอล่าสุดคือแบบพอชมพู่ทำอันนี้คือแบบจริงนะมันรู้สึกแบบโอ้โหแบบ นี่คือเขาคือชมพู่อารยาเขาไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยก็ได้ไงหมายถึงอะเขาถ้าเขาทำแปลว่ามีสิ่งที่เขาอยากจะทำจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบ
เออ
รักน้องมาก
เหมือนดาราล่ะ
พี่แล้วละ DM ไปหาชมเลยชมรู้เปล่าว่าหัวหน้านะนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ปริ่มอยู่เนี่ยชมบอกอย่ามาบอก
นะจริง
จริงถ่ายรูปให้ดูเลยว่านางปริ่มมากนางแบบว่านางฟินแล้วแบบฟินก่อนละครมาอีก
เออ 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 มีดารางอนไหมคะว่าทำไมไม่เรียกเอาแบบไม่นึกถึงเออ
เออจริงๆมีไหมมีดารางอนไหมซุปตาหลายคนงอนไหมครับ
พี่ว่าก็มี งอนนะก็มี
<laughs> ไม่หรอกแต่
เออ
อ่ะมีมาแบบ
คือมันไม่ใช่ว่าแบบว่า เราไม่เรียกไม่ได้นึกถึงนะแต่คือหมายความว่าคือทุกคนมามันก็ต้องใช่
เออ
ถ้าให้เขามามีอะไร
หนึ่งก็มีเรื่องความเกรงใจด้วยแล้วก็ทุกคนก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรมีบริบท
อืม อ่า
มีที่ทางของตัวเองด้วยไงคือการที่เอามาตรงเนี้ยสำหรับโจทย์ของคนคิดก็ยากนะ
เออ
คือไม่ใช่ว่าผมมั่วซั่ว <laughs> แบบว่าคือมันก็ต้องแบบคิดมาแล้วว่าอ๋อตรงนี้เข้ามาอยู่ตรงนี้ได้อันนี้เข้ามาอยู่ตรงนี้ได้อะไรเงี้ยเท่าที่เราจะสามารถที่จะแบบ
เออว่าเอาหยิบมาจาก
create ให้มันไปกับเรื่องได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
เองจริงๆกลัวไหมพอละคร on เดี๋ยวไลฟ์จะยิ่งเพิ่มคนงอน
จะยิ่งแบบติ๊ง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 
อะไรนะ
เพิ่มคนงอน
ทำไมไม่ชวนอะไร
โอ
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย้
ไม่ต้อง
ถ้างอนเราจะดีใจเราก็จะดีใจ
ไม่ต้องงอนครับไม่ต้องงอน
เออ
เดี๋ยวเรื่องหน้า
อ่า
<laughs> เรื่องหน้าเรียกแล้วมานะ
อ่า
เดี๋ยวจะมีภาคสองต่ออะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่แน่ไม่แน่
เออ
ถือว่าให้ผ่านไหมคะพี่เคนสำหรับเรื่องแรกของตัวเอง
<laughs> คือเราก็เหมือนกับเราก็ภูมิใจแหละในสิ่งที่เราทำคืออย่างน้อยเราก็เหมือนกับว่าพยายามจะทำในสิ่งที่เป็นตัวเราก็มันอาจจะแตกต่างออกไปมันอาจจะไม่ได้เหมือนรูปแบบเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าอันดับแรกก็คือเราก็เหมือนกับว่า ผมก็คือกล้าที่ไม่เราอยากจะลองทำแบบนี้แหละ
ค่ะ
คือทำแล้วเราต้องได้รู้ว่าโอเคสิ่งที่เราทำ มันเกิดอะไรขึ้นกับคนดูมันมีเอฟเฟกต์ยังไงอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วยังไงผมเชื่อว่ามันต้องทำให้ผมแบบว่าเอามาพัฒนาตัวเองต่ออยู่แล้วเพราะว่าคือจริงๆมันก็เป็นงานเรื่องแรกของผมแหละผมไม่เคยทำตรงนี้มาก่อนยังไงก็ต้องมีการเรียนรู้ต้องมีการพัฒนาตัวเองต่อๆไปในครั้งหน้าอยู่แล้วครับ
จริงๆแอบเดาทางคนดูไหมคะว่าอ่ะด้วยความแปลกใหม่คนดูอาจจะไม่ get หรืออะไรอย่างเงี้ยแบบมีเผื่อไว้ไหมคะ
ก็เผื่อแหละก็
คือ
อ่า
คิดไว้แหละเรา
คิดไหม
คิด
กำลังจะบอกว่าไม่ได้เดาเลย
แบบว่า
<laughs> พูดคนละทางนะ
พี่
เออ
อันนั้นเขาในฐานะผู้กำกับแต่ในฐานะผู้จัดน่ะเราก็คิดเหมือนกันก็คิดเผื่อว่า
เท่ากับ อืม
คือไม่ว่าเราจะทำเรื่องอะไรอ่ะ
อืม
จริงๆอ่ะต้องมีทั้งคนชอบ
ค่ะ
และคนไม่ชอบมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ไม่ ค่ะ
แค่บอกว่าเราต้องทำใจในสิ่งที่คนเขาบอกว่าถ้าเขาบอกว่าอันนั้นอันนี้ไม่ชอบก็คือทำใจอะแหละแค่นั้นเองแค่นั้นเอง
เห็นว่าตอนนี้เช็คเรตติ้งตลกตลาดไปหมดตอนนี้
ไปหมดค่ะ
<laughs>
เดินตลาดน้องตลาดนัดไปหมด
เออ
เออ
ครับ
ไม่เคยไปเลยใช่ไหมพี่หน่อย
พี่หน่อยก็
ไม่เคยไป
ก่อนเดี๋ยวนะ
พี่หน่อยก็ไม่เคยเห็นพี่เคนในลุคแบบนี้
ค่ะ ไม่เคยพี่ยังบอกทีม PR เลยบอกว่าเธอโชคดีนะ
นะ
ให้พี่เคนทำอะไรเขาก็ยอมหมดทุกอย่าง
เออ
สมัยฉันทำแรกๆเขาก็ไม่ทำ
คือ มันไม่หรอกมันเหมือนกับว่ามันทำให้ผมแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรออกจาก comfort zone ตัวเองสิ่งที่เรารู้สึกว่าปกติเราอาจจะไม่สบายใจที่จะทำหรืออะไรเงี้ยมันก็กลายว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีมันก็ทำให้อย่างน้อย
อ่า
เหมือนกับว่าเราเกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวเองว่าเราเต็มใจไปทำในสิ่งที่ปกติแล้วเราไม่อยากจะทำคือไม่ได้ฝืนด้วยนะ
อ่า
ไปอยากไปมีอีกไหมจะไปอีก
เออเออ
เรียกว่าตอนนี้เช็คได้ตามตลาดไปหาได้เลย
อะไรนะฮะ
ไปที่ตลาด
เช็คได้ตามตลาด เช็คได้ตามตลาด
<laughs> คือตอนอ๋อนี่ใครอยากเจอผมไปเจอตามตลาด
เดี๋ยวสักพักนะจะถือโทรโข่ง
เจอง่ายขึ้น
ไปพบปะประชาชนสวัสดีครับจะหาเสียงอยู่ตอนนี้หาเสียงอยู่
ตลาดนัด หาเสียงหาเสียง
อ่ะฝากอีกทีแล้วกันค่ะ
เออฝากแล้วกันค่ะ
ฝาก
ครับก็15 กันยานี้แล้วครับก็อยากให้ทุกคนมาร่วมลุ้นกันนะครับแล้วก็มาสนุกกันนะครับจริงๆก็อีกอย่างหนึ่งที่นั่นก็คือเป็นเรื่องของเคนแอนด้วยแหละก็คือเราอยากจะเอาเคมีตรงนี้กลับมาให้คนได้เห็นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า
ที่คนคิดถึง
มันก็ผ่านไปนานแล้วล่ะอะไรเงี้ยก็จะมาในรูปแบบไหนก็อยากให้ติดตามกันดูนะครับซุปตา250ครับ
ค่ะ ละครสายฮาค่ะ
อ่า
สายยิ้มขายยิ้มละครขายยิ้มต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าคือถ้าเป็นแฟนคลับของทั้งคู่เชื่อได้เลยว่าจะต้องชอบจะเห็นทั้งคู่ในบทบาท
มีซีนฟินๆแน่ๆ
มีซีนฟินเยอะมากค่ะ
แต่ไม่ยอมบอกว่าเป็นสไตล์ไหน
ไม่บอกค่ะต้องติดตามชมค่ะ
เอาเองถามถึงเรื่องที่ต้องห่างกับลูก1
อ่ะ
อาทิตย์เป็นไงคะ
ก็อุ๊ย2 อาทิตย์ตอนนั้น
เออ 2 อาทิตย์เออ
ก็เหมือนทำให้เราแบบทำใจยอมรับนะว่าอีกหน่อยเขาก็จะต้องแบบ ห่างจากเรามากกว่านี้
เออคุณแม่แบบว่าโพสต์แบบคิดถึงในไอจีตลอดเวลา
ใช่ก็คิดถึงอะบ้านเงียบเลยอะ
เออ เออ
ขนาดแบบคือลูกโตแล้วนะ
เออ
ก็ยังรู้สึกว่าแบบพอแบบเขาหายไป2 คนเงี้ยมันก็รู้สึก ไม่รู้จะมันเหงาอะมันเงียบอะ
เออ คือไม่เคยห่างกันนานแบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เคยไม่เคยอย่างมากสุดเนี่ยเขาเคยไปดำน้ำกับพี่อเล็ก
เออ
4-5 วันนะ
เออ
3 วัน 3 วันเอง3
3-4 วัน 3-4 วัน
วันเราอันนี้เรายังพอแบบนั่นแต่อันนี้มันแบบ2 อาทิตย์น่ะ
คือลูกไม่แบบส่งรูปกลับมาหรืออะไรรายงานตัว
ไม่มีขนาดไปส่งที่สนามบินยังไม่หันกลับมามองแม่เลยอ่ะคือขึ้นแบบ
แค้นมากช็อตนี้
แม่น้ำตาไหล
แค้นมากผมจำได้เลยพอลูกเขาเดินเข้าไปเขาผ่านตรงเช็คแล้วไง
เออ อ่า
ไป เดี๋ยวสิแม่จะส่งลูกได้ ลูกก็ขึ้นบันไดเลื่อนปื๊ดไป 2 คน
ไปไป
กะว่าลูกจะหันมามองบ๊าย
บาย
อย่างนี้
บาย
บาย
ลูกไม่หันหลังมามองแม่เลยอ่ะ มันจะกระซีนดราม่าในละครสงสัยจะเล่นเยอะ
เออ
เออ
บ้าก็มันแม่ทุกคนอะนะมันก็ต้องยืนดูลูกเชื่อป่ะเด็ก
เออ
ผู้ชายไม่หันกลับมามองเลยอ่ะคือไปเลยอ่ะคือแบบ
เออ
ดูพาสปอร์ตเช็คอินเข้าไปเลยอ่ะ
เออ
ถ้าเกิดขอไปรอบใหม่อะคะ
ให้ไปไหมคะ <laughs>
<laughs> ก็ต้องให้ไปแหละ
เอ
แล้วได้
เออ
อ
ดูท่าทีเขาไหมคะว่าสองอาทิตย์ที่หายไปเขาแบบคิดถึงแม่
ที่ ก็ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่
บอกเขาเหมือนกัน
คิดเออ
อา
เขาถามเขาบอกคิดถึงไหมเขาบอกมันไม่มีเวลาคิดถึงแม่
เออ <chuckles>
กิจกรรมแน่น
กิจกรรมแน่นไม่มีเวลาคิดถึงว่า
แม่ร้องหนักกว่าเดิม อืม
นางบอกว่าก็พอทำกิจกรรมเสร็จกลับเข้าห้องก็เหนื่อยก็หลับ
เออ
อา
ตื่นเช้ามาเอากิจกรรมอีกอะไรเงี้ยเราก็
เออ คือแม่ต้องโทรหาทุกวันคือน้องไม่ค่อยโทรมา
ไลน์ไปทุกวันไลน์ไปโทรไป
เออ
missed call ไปนู่นนางก็เงียบไม่ตอบกลับนางบอกว่านางกลับมาแล้วนางก็แบบเห็นเวลามัน เหมือนแม่หลับแล้วนางก็ไม่ตอบ
อ่า
เออเออแต่คือคนละ
เออ
feel กับคุณพ่อ
พ่อชอบเลยโหลูกแบบลูกมีความรับผิดชอบลูกเป็นผู้ใหญ่แล้วแบบคือมองคนละมุมไง
เออ อืม
อืม
เรามองว่าเท่
เออเขา
ต้อง
เออ
บอกเท่
แบบนี้เลยเด็กผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
ลูกเท่มาก
เขาเริ่มเอ่ยปากขอไหมคะจะไปรอบสอง
โอ้ก็มี
มี <chuckles> เออ
แม่เราทำใจ
เราทำใจ
แล้วพอแบบไปกันสองคนพี่น้องได้ถามไหมคะเออเขาช่วยดูแลกันยังไง
เออถามก็คือพี่เขาก็จะคอยช่วยน้องอะอย่างแบบพี่อะต้องโทรไปบอกว่าน้องคุณคนโตเนี่ยเขาจะรับโทรศัพท์บ้างเขาก็จะเหมือนแบบตอบไลน์แม่บ้าง
ตอบบางมี react กับแม่ <chuckles>
ก็จะบอกใช่มี react พี่ก็จะบอกว่าคุณฝากบอกจูนว่า
อะไรหน่อย
ตอบไลน์แม่ด้วยหรืออ่านไลน์แม่ด้วย ต้องแบบต้องบอกพี่ชายไปอย่างนั้นค่ะเขาถึงได้แบบ
อืม เออ
ครับตอบกลับมาครับ
เออ เออ <chuckles> คุณแม่มีปมเลยอะ
ดูคุณแม่ฝังใจ
มีปมเลย
แต่อย่างพี่เคนเองก็รู้สึกว่าน้องโตขึ้นมากเลยใช่ไหมฮะกับการที่เขาแบบไปนานๆขนาดนี้
เออ ดูการไปครั้งพวกนี้
ใช่ๆมันก็เป็นความเปลี่ยนแปลงที่จริงๆผมอยากเห็นแหละเพราะว่าเราก็มองมันก็เหมือน
อืม
กระจกสะท้อนตัวเราเองนะว่าเออวันหนึ่งเราเป็นเด็กผู้ชายเราโตขึ้นเราก็ต้องรู้จักที่จะไปไหนทำอะไรเองได้แบบที่แบบไม่ต้องพึ่งพาใครอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ดีเลยครับ
แล้ววันไหนที่สมมติน้องคุณจะมาว่าแม่ครับนี่แฟนคุณ <laughs>
เออถ้าลูกมีแฟนทำยังไงอ่ะ
ฮะ
ถ้าลูกมีแฟน
ก็ต้องทำใจยอมแหละ
เริ่มทำใจไว้หรือยังคะตอนนี้
ทำใจแล้วเบาๆเบาๆแต่ก็แบบว่าอย่าเพิ่งรีบลูกมีเมื่อไหร่ก็มีได้
เออ เออ เออ
เออ
เออ
มันต้องมีอยู่แล้วแม่ก็รู้แหละแต่ว่า
เออ
อ่า
ตอนนี้ก็เออรู้จักยังว่าแฟนเนี่ยมีไว้ทำอะไรเออพี่ก็ถามอย่างนี้เขาก็เงียบ
อ่า
ถ้าลูกแบบมีตังค์เลี้ยงตัวเองหาเงินไปกินข้าวกับสาวได้แล้วค่อยมาคุยกัน
เอ
เออ
เออ
คุณพ่อว่าไงคะ
อ
ห่วงไว้ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
<laughs>
นั่นหมายความลูกต้องเรียนจบแล้ว
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะคุณพ่อว่าไงคะ
ฮะ
คุณพ่อว่าไงคะ
ถ้าลูกจะมีแฟน
มันต้องมีไปก่อนเพราะว่า
อา <laughs> คนละคิดความคิด
เห็นป่ะ
มันต้องเป็นประสบการณ์ชีวิตกว่าถึง
อา
เออ
วันนั้นไม่เคยเลยไม่ได้
อา
อ่า
เออต้องมี
แม่ไม่ได้ <chuckles>
ต้องให้ลองถูกลองผิดไป
อ่า
เราคิดไม่เหมือนกัน
เออ
เฮ้ย
เราคนละทาง
อย่างพี่หน่อยกลัวไหมฮะว่าแบบพอแบบเราออกอาการห่วงขนาดนี้น้องจะไม่กล้าที่จะมาแบบ
เออไม่กล้าบอกอะไรเราเลย
บอกปรึกษาอะไรเงี้ย
อ๋อปะมีพ่อเขาก็เตือนบอกว่าอย่าไปอันนี้คือวุ่นวายกับเขา
อืม
ให้ฟังเขาเงียบๆเวลาเขามาพูดอะไรอะไรเงี้ยเดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะไม่พูดกับเราเราก็เลย
อย่างตอนนี้น้องเขาเริ่มแบบวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยพี่เคนจะต้องคอยสอนเรื่องการเป็นลูกผู้ชายหรืออะไรยังไงมากขึ้นไหมคะ
ก็จะฟังเขามากกว่าเพราะว่าจริงๆเขามีเรื่องอะไรเขาจะมาเล่าให้ผมฟังเยอะแหละเราก็ เราก็ดูอยู่ห่างๆเพราะว่าผมว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ เห็นจากการซึมซับนี่แหละเขาก็ดูตัวอย่างจากผมด้วยจากอะไรด้วยอะไรเงี้ยก็ดูว่าก็ไม่ ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ
แสดงว่าน้องจะปรึกษาพี่เคนมากกว่า
มากกว่าหรือเปล่า
ใช่ใช่
ใช่ๆๆ
เพราะว่าแม่ ห่วง
<chuckles>
แม่ก็จะแบบว่าแค่แบบ ไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วย
เนี่ยผู้หญิงที่จะเข้ามาคือแบบต้องกลัวพี่หน่อยระดับหนึ่งเวลาสมมติถ้าสมมติมาทำหน้าไง
ไม่หรอกพี่ใจดี
เออ เสียง
ก็
แต่อย่ามาเร็วๆอย่ามาเร็วๆ
เร็ว
เอออ่ะขอถามอีกเรื่องนึงนะคะ
เออ
เจโตค่ะ
อ่ะ
ของน้องของเต้ย
<laughs> อันนี้ให้เขาคุยกันเองให้ไปตอบไปถามเขาเองอย่าออกจากปาก
เออ
เออ
พี่อืม
เออ เห็นแล้วเป็นไงบ้างคะคู่นี้
แต่รู้
ไม่รู้เลยผมไม่รู้เรื่องของเขาเลยจริงๆผมไม่รู้เรื่องของเขาจริงๆก็ ต้อง
ให้ไปคุยกับเขาเองไปถามเขาเอง
เออต้องถามเขาเองเพราะว่าเราก็เป็นคนนอกอะนะเราไม่รู้จริงๆจริงๆ
เออ
ครับ
เรื่องจริง
อ่ะเขา
แต่ถ้าเรื่องจริงก็เราก็ยินดีด้วย
ใช่
ได้หมดเลยเราไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้ว
ทำไมดูอึกอักล่ะคะคู่นี้
ไม่เราไม่ได้ติดอะไรไงเราไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วแต่ว่า
เออ
รักทั้งคู่แหละ
หมายความว่า คือพอมาถามอย่างเงี้ย ผมก็จะรู้สึกว่า
อยากเขาพูดดีกว่า
เออให้เขาพูดเอง
เออถ้าเกิดจริงไม่จริงอะไรยังไงเนี่ยเจ้าตัวเขาต้องเป็นคน confirm ไง
อืม
ถูกไหมผมเป็นผู้ใหญ่แล้วไปพูดจาอะไรซี้ซั้วไม่ได้ใช่ไหมฮะเออ
ผู้ใหญ่ฝั่งไหนคะ
อะไรนะ
เอ๊ะ
เอ๊ยยังไง
ยังไง
เออ
ผู้ใหญ่ทั้งสองฝั่งได้ไหม
ทำไมเป็น comedy
เป็นผู้ใหญ่แล้วนี่แหละเออถูกไหมเราจะไปพูดอะไรแทนใครอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันไม่ดีต้อง
เออ เออ
ให้น้องเขาพูดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาถามเราเออ
เออ เออต้องให้เขาพูดกันไปเองก่อนว่าอะไรคืออะไรแล้วผมก็ค่อยรู้อีกทีหนึ่งแล้ว
อ่ะถ้าถามว่า
อันนี้รู้พร้อมข่าวหรือเต้ยมาบอกก่อน
ค่อย ไม่รู้เราไม่รู้จริงๆไม่รู้เอ้าผม
ทำไม ทำไมดูแบบฮะ
ไม่รู้เอ้า
ดูตาแปลกๆ
พี่รู้สิริจัญญา
เออ
หลักหลักหลักแล้วหนึ่ง
เลิกลากเลิกลากอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จริงๆครับ
อ่ะจริงๆรู้จักทั้งสองรู้จักทั้งคู่เป็นยังไงบ้างในมุมเรา
น่ารักทั้งคู่ค่ะน่ารักทั้งคู่
เออ
พอเห็นข่าวแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอบได้เท่าที่ตอบเนอะ
เราทำได้
พอเห็นข่าวแล้วเป็นยังไงบ้าง
เห็นข่าวแล้วก็ อุ้ย เออแค่นั้นแหละ
ไม่เห็นข่าวแล้วอ้าวเหรอ
เอ้าเหรอ
อ้าวที่ไม่ตกลงกันก่อนแล้ว
<chuckles> เห็นข่าวแล้วเราก็เซอร์ไพรส์อ้าวเหรออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะโป๊ะแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
โป๊ะแล้วเหรอ
แต่ก็ยินดีกันทั้งคู่
อ่ะก็เดี๋ยวรอ
ใช่
ยินดี
อ่า
เอ้ย
อ่
เอ้ย
อะไรไม่หมายความว่าถ้าเขาจะเป็นแฟนกันเราก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมไง
า อ่า อ่าแต่เขา
เออ
ก็เป็นเรื่องของเขา
น่ารักกันทั้งคู่ใช่ไหม
น่ารักทั้งคู่
ใช่
<laughs> โอเค
ถ้าคำถามนั้นถูกต้องน่ารักทั้ง
อ่า
ถูกต้องถูกต้องเป็นเด็กดีเป็นเด็กดีทั้งคู่ครับ
คู่ เป็นเด็กดีทั้งคู่
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ